ต้องบอกว่าสื่อ วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยเป็นสื่อประเภทที่ว่าคุณไม่มีทางที่จะฟังคนอื่นแล้วเข้าใจ คุณต้องหยิบอุปกรณ์แล้วมาใส่ แล้วก็ immerse หรือว่าหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมอาจารย์พัฒนพลเหรียญโมรานะครับ ปัจจุบันผมเป็นหัวหน้าภาควิชาเกมและสื่อ Interactive คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนในรายวิชา วี อาร์ เอ อาร์ พวกนี้นะครับ ก็ วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยบางคนอาจจะเคยรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ จริงๆแล้วมันก็คือสื่อประเภทหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้เล่นหรือผู้ใช้เนี่ยมีความรู้สึกอินกับสื่อเนี่ยมากกว่าสื่ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่าหนังสือหรือว่าเกมก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นแนว วี อาร์ เนี่ยเราสามารถหลุดเข้าไปอยู่ในโลกนั้นๆได้เลยนะครับ เรานั่งกันอยู่ตรงนี้พอใส่อุปกรณ์ วี อาร์ ปุ๊บเราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกใหม่เลย แล้วเราสามารถ interact กับสิ่งของต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้เกิดความอินในพวกนั้นเนี่ยมากขึ้นนะครับ ส่วน เอ อาร์ เนี่ยจะต่างออกไปก็คือมันเอา ของที่อยู่ในโลกเสมือนนะครับมา mix เข้ากับของในโลกจริงครับอย่างเช่นเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ครับ อาจจะมีโซฟาที่มาจาก เอ อาร์ มาวางข้างๆเราทำให้เรารู้ว่าเอ้ยโซฟาตัวนี้จะมา match กับห้องเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นชัดๆเลยประโยชน์ของ เอ อาร์ นะครับก็เป็นสื่อ ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งต่างจากทั่วๆไปครับ พูดถึงเลเวลเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเลเวลของผมกับเลเวลของคนอื่นมันอาจจะไม่เท่ากันนะเพราะในชีวิตจริงมันไม่ได้มีเลเวลที่ ชัดเจนขนาดนั้นว่าคุณอยู่เลเวลไหนนะครับแต่ถ้าให้มองเนี่ยผมมองลักษณะที่ว่าความรู้ของผมเพียงพอที่จะเอาไปใช้งานได้จริงไหมไม่ใช่รู้อย่างเดียวแต่ทำได้จริงไหมทำแล้วมีคนใช้ไหมแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาดีไหมนะครับถ้าให้ตรงนั้น maximum คือ เก้าสิบเก้าเนี่ยก็คงสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ก็พอได้อยู่นะครับแล้วก็สามารถถ่ายทอด ความรู้เหล่านี้ให้กับนักศึกษาได้ถ้าได้ระดับนี้ผมผมก็พอใจแล้วก็เชื่อว่าเขาสามารถเอาไปพัฒนาตัวเองต่อได้ จริงๆแล้วการพัฒนา วี อาร์ เอ อาร์ นะครับก็อาจจะคล้ายๆเทียบเคียงกับการพัฒนาเกมหรือการพัฒนาแอปพลิเคชันก็ได้นะครับซึ่งต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายๆส่วนถ้าเทียบกับเกมเนี่ยก็ต้องมีคนเขียนโปรแกรมเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าคนที่พัฒนา asset ต่างๆเช่นโมเดลต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็คนที่ดีไซน์เกมนะครับให้เกมมีความสนุกน่าสนใจแต่ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปว่าเป็นสื่อที่แตกต่างแตกต่างจากสื่อประเภทอื่นๆนะครับฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้งาน วี อาร์ เอ อาร์ นะครับอย่างเช่น วี อาร์ เนี่ยการที่จะออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ต่างๆเนี่ยมันจะต่างกับเกมทั่วไปเลยอย่างเช่นเราจะหยิบจับสิ่งของหรือจะยิงปืนอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดหรือกดบนหน้าจอแล้วเราจะเป็นการใช้มือเราหยิบปืนขึ้นมาแล้วกดยิงนะครับหรือว่าเราจะเดินไปในเกมอย่างเงี้ยเกมทั่วไปเราออกแบบว่าสามารถเหมือนเป็น เอฟ พี เอส เดินไปเรื่อยๆนะครับแต่พออยู่ใน วี อาร์ เนี่ยพอเดินไปเรื่อยๆแล้วมันมึนหัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้เราต้องทดลองใช้แล้วก็ ฝึกในการที่จะออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ในสื่อ วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยให้ดีเลยเพราะว่ามันจะแตกต่างออกไป ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มทักษะขึ้นมาด้วยนอกจากในการเขียนโปรแกรมหรือว่าการออกแบบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนพอมารวมกันทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องมีทักษะในการทำงานเป็นทีมและสามารถเข้าใจ งานของผู้อื่นที่อยู่ในทีมเดียวกับเราได้ครับ การพัฒนาตัวเองผมเรียกว่าในยุคนี้เราโชคดีนะอยู่ในยุคดิจิตอลและความรู้ต่างๆเนี่ยมันหาขึ้นมาได้ง่ายกว่าเดิมมากนะครับอย่างเช่นเราสามารถหาข้อมูลจาก Google หรือว่าเรียนคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆที่มีอยู่มากมายเลยถ้าสมัยผมเนี่ยต้องเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวหรือว่าหาหนังสือมาอ่านเองอย่างเดียวแต่สมัยนี้ความรู้มีเยอะมากเลยอยู่ที่ว่าเราจะไปไขว่คว้ามันมาหรือเปล่านะครับนอกจากความรู้แล้วก็ยังมีแหล่งที่เราสามารถไปฝึกปรือหรือว่าทดสอบพลังยุทธของเราเนี่ยเทียบกับคนอื่นๆได้เนี่ยเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเกมต่างๆที่เป็นออนไลน์การแข่งขันพัฒนานะครับเป็นเกมหรือเกม วี อาร์ อะไรเงี้ยก็มีเยอะเลยนะครับที่เราสามารถไปรวมกลุ่มกับเพื่อนที่จะไปแข่งขันกับเขาเพื่อจะได้ความรู้นะผมผมเน้นว่าฝึกไปแข่งเพื่อให้ได้ความรู้นะครับไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องไปชนะหรือว่าต้องไปได้เงินรางวัลอะไรขนาดนั้นเพราะว่าแน่นอนว่าครั้งแรกๆเนี่ยมันจะต้องแพ้มาก่อนแต่สิ่งที่ได้ก็คือคอมเมนต์ feedback และวิธีในการพัฒนาตัวเองนะครับ บอสตัวแรกเนี่ยผมคิดว่าก็คือตัวเราเองนี่แหละนะคือจริงๆมันมีหลายตัวนะครับแต่ว่าตัวแรกเลยที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดผ่านไปไม่ได้เนี่ยตัวอื่นก็ไม่ได้มีความหมายเลยก็คือตัวเราเอง นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าเราคิดได้แหละว่าอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเราวางแผนที่จะไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแล้วก็ลงมือทำจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าเรามัวแต่มองเป้าหมายแต่ไม่เดินไปสักทีเนี่ยมันก็ไม่ถึงแน่นอนนะครับแต่ถ้าถ้ามองแล้วมันอยู่ไกลเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวเลยมันก็ก็จะท้อแท้ได้เหมือนกันนั้นขอให้ก้าวทีละก้าวแต่ก็อย่าลืมว่าเราก้าวไปทางไหนนะครับมองอยู่ตลอดว่าทิศทางเราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าก้าวเร็วๆแต่ไม่มองทิศทางเลยยิ่งผิดเร็วถูกไหมฮะก้าวไปเรื่อยๆแล้วก็มองเป้าหมายไปเรื่อยๆแล้วก็มีอุปสรรคก็ บางทีเป็นคลื่นลมในทะเลอย่างเงี้ยเราก็หลบมันบ้างนะหลบไปทางอื่นไปทางที่คลื่นสงบบ้างไปทำอย่างอื่นบ้างอย่าลืมมองเป้าหมายประภาคารของเราเนี่ย ให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้มันส่องไฟมาเฮ้ยเลี้ยวกลับไปทางนั้นไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วก็ก็จะประสบผลสำเร็จตามที่หวังนะครับจะช้าจะเร็วเนี่ยขอให้ยึดเป้าหมายไว้ก่อนแล้วก็เดินหรือว่าพายเรือของเราเนี่ยไปทิศทางนั้นเรื่อยๆครับครับ ต้องบอกว่าสื่อ วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยเป็นสื่อประเภทที่ว่าคุณไม่มีทางที่จะฟังคนอื่นแล้วเข้าใจ คุณต้องหยิบอุปกรณ์แล้วมาใส่ แล้วก็ immerse หรือว่าหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเออคุณจะมาฟังผมบอกว่า วี อาร์ เอ อาร์ เป็นยังไงคุณก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้ามีโอกาสอยากลองให้ไปหยิบอุปกรณ์พวกนั้นนะมาลองใช้ดูนะครับอาอาจจะเป็นราคาถูกก่อนก็ได้ที่ใช้ลักษณะเป็นมือถือ แล้วก็เอามาใส่ในกรอบพลาสติกที่ไม่แพงมากก็เอามาลองเล่นดูก่อนนะครับแต่ถ้ามีงบมากขึ้นเนี่ยก็ลองใช้แบบที่ดีๆเลยที่มี controller ในมือได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาทดลองใช้ดูก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าประสบการณ์จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะเริ่ม เห็นแล้วว่า เราอยากจะพัฒนาอะไรที่เกี่ยวกับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงหรือเกมประเภทต่างๆ นี่ก็มีเริ่มมีเกม วี อาร์ เอ อาร์ มากขึ้นนะครับ วี อาร์ จะเยอะหน่อยนะครับส่วน เอ อาร์ จะเห็นเป็นลักษณะแอป เพื่อทำประโยชน์มากกว่าอย่างที่ผมยกตัวอย่าง เช่นส่องบ้านดูโซฟาอะไรโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าเราอย่าไปจำกัดที่การทำเกมหรืออะไรอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเคยทำมาก่อนเนี่ยเป็นการเอา วี อาร์ ไปใช้กับในหลาย ๆ ด้านเลยไม่ว่าจะเป็นมีคุณหมอก็มีนะครับคุณหมอบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่จะเอา วี อาร์ เนี่ยไปช่วยฝึกนักเรียนแพทย์ ให้เขาได้ฝึกการผ่าตัดฝึกการทำอะไรที่ปกติต้องใช้คนไข้เข้ามาทำแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้า วี อาร์ มาช่วยเนี่ยมันจะช่วยให้เขาได้ฝึกบ่อยๆ แล้วก็ทำผิดพลาดได้อะไรอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีนะครับทางทหารก็มีนะครับเอาไปฝึกในการรบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่านอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ย วี อาร์ ไปทำอะไรได้อีกเยอะเลย แล้วจะบอกว่าพวกนั้นก็รายได้สูงนะครับเพราะมันเป็นโปรเจกต์เฉพาะทางจริง แล้วมีคนที่มีงบประมาณที่อยากจะมาจ้างเราทำอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองมองพวกนั้นไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ลองพัฒนาตัวเองให้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าไปกลัวเวลาเราผิดหวังหรือผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากให้มีสิ่งที่เรียกว่าพวก growth mindset ที่เขาพูดถึงตอนนี้นะเพราะว่าครั้งแรกๆที่เราทำเนี่ยมันต้องทำไม่สำเร็จบ้าง คนเล่นแล้วไม่ชอบบ้างอะไรบ้างนะแต่ขอให้มองว่ามันเป็น feedback ที่จะพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นโชคดีอีกแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีหลายมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนเลย ที่เปิดสอนเกี่ยวกับเน้นการพัฒนานะครับเกมแล้วก็สื่อต่างๆนะครับก็ถ้าเป็น วี อาร์ เนี่ย วี อาร์ ก็อาจจะดูเฉพาะทางหน่อยว่ามีวิชาพวกนั้นไหมนะครับเพราะว่าเกมปกติเกมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าจะเปลี่ยนจากเกมธรรมดาเป็นเกม วี อาร์ เนี่ยก็ต้องมี การเรียนรู้อะไรที่มากขึ้นนิดหน่อยนะครับนั่นคือ หนึ่ง แล้ว สอง ก็คืออุปกรณ์ อันนี้ก็ต้องต้องต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับที่ที่เราอาจจะไปเรียนเนี่ยอาจจะดูมีอุปกรณ์พร้อมพอให้เราได้สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้หรือเปล่าได้ใช้ได้หรือเปล่าเเวลานี้เราสามารถเข้าไปร่วม join ใน community นะครับ วี อาร์ มันเพิ่งเริ่มต้นฉะนั้น community นี่ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวก็คือมีคนที่สนใจจริงๆ สร้างกลุ่มสร้างกลุ่มอะไรขึ้นมาเราไปถามในนั้นก็ได้ครับว่าผมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการทำ วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยใครมีแนะนำอะไรบ้างนะครับ